ช่วงนี้เราจะไปดูรายงานพิเศษชุดเขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอดกันนะคะ ซึ่งเมื่อตอนที่แล้วเราก็นำเสนอเรื่องของแผนพัฒนาระบบขนส่ง เพื่อที่จะรองรับเขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอดกันค่ะ วันนี้ทีมข่าว TNN 24 นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของราคาที่ดิน ซึ่งต้องถือว่าตอนนี้ปรับตัวสูงขึ้นเป็นอย่างมากนะคะ แต่ก็ทำให้นักลงทุนไทยบางส่วนค่ะ เลือกที่จะไปลงทุนในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านแทน รายละเอียดติดตามได้จากรายงานของคุณณประภัสจันทร์อุดมค่ะ
ราคาที่ดินในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมาปรับเพิ่มขึ้นเป็น 10 เท่า เช่น เส้นทางสายหลักจากเดิมไร่ละ 3 ล้านบาท ปัจจุบันสูงขึ้นเป็น 30 ล้านบาท เส้นทางสายรองไร่ละ 1 ล้านบาท เพิ่มเป็น 10 ล้านบาท ซึ่งเมื่อรัฐบาลเห็นชอบให้นำที่ดินในตำบลท่าสายลวด และตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก จำนวน 14,858 ไร่ จัดตั้งเป็นนิคมอุตสาหกรรมหรือพัฒนาให้เอกชนเช่า เพื่อทำการค้าการลงทุน รองรับเขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอดจังหวัดตาก ทำให้ราคาที่ดินเริ่มคงที่
ผมเชื่อว่า เมื่อมีการเพิกถอนป่ามติและนักลงทุนเข้ามาเช่าพื้นที่ป่ามติแล้วเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่หลวงแล้วเนี่ยนะครับซึ่งพื้นที่ 14,858 ไร่เนี่ยเป็นพื้นที่แรก นะครับ ที่ภาครัฐเนี่ยจะ support ให้กับนักลงทุน ผมเชื่อว่าเมื่อนักลงทุนเข้ามาลงทุนในพื้นที่ที่รัฐเตรียมไว้ให้แล้วนะครับราคาที่ดินมันจะเริ่มลง
จริงๆผมว่าการเรียกราคาตอนนี้ เรียกเกินเหตุไปมาก แต่ว่าเวลาซื้อขายจริงๆเนี่ย มันก็จะมี เพดานของมันเองว่าที่ใน area เนี้ย มันจะเหมาะสมเท่าไหร่ฮะ แต่ที่มันจะอาจจะทะลุ limit ก็จะมีตรงสายเอเชียพอหมดแล้วก็คือหมดเลย ไม่มีให้ซื้อแล้วฮะ
นอกจากปัจจัยเรื่องราคาที่ดินในอำเภอแม่สอดที่ปรับตัวสูงขึ้นมาก โอกาสทางธุรกิจถือว่าเป็นเหตุผลหลักที่นักธุรกิจไทยตัดสินใจจับมือกับนักธุรกิจเมียนมาเลือกไปลงทุนฝั่งเมียวดี
เมียวดีคอมเพล็กซ์ค่ะแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะคะที่ไม่ได้สร้างศักยภาพเพียงแค่ประเทศเมียนมาเท่านั้นนะคะแต่ในส่วนของประเทศไทยค่ะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะที่เพียงข้ามแม่น้ำเมยมาเท่านั้นเพียง10 เมตรนะคะก็สามารถมาท่องเที่ยวได้แล้วเช่นเดียวกันค่ะซึ่งที่นี่นะคะมีทั้งร้านอาหารที่พักแล้วก็แหล่งช้อปปิ้งนะคะที่มีอย่างครบวงจรเลยทีเดียวค่ะ
โดยมีร้านค้าปลอดภาษีดิวตี้ฟรีและยังมีคาสิโนซึ่งเปิดให้นักเล่นได้มาเสี่ยงโชค เปิดบริการ 24 ชั่วโมง ซึ่งแม้จะเปิดมาเพียงแค่ 2-3 เดือน แต่ก็มีความคึกคักไม่น้อย
ปัจจุบันนี้เราก็ใหญ่เป็น complex ที่ใหญ่ที่สุดและเป็นแห่งเดียวในละแวกนี้ฮะแล้วก็ใกล้สนามบินมากเพียงแค่ 10-15 นาทีก็มาถึงจริงๆแล้วนี่ผมก็ พอๆกันฮะทั้งคนไทยทั้งคนพม่าเพราะว่า คนไทยในแม่สอดเองเนี่ย สถานที่ท่องเที่ยวไม่มีเลย มาปุ๊บเพราะผมจากการอยู่นี่มาประมาณ 4-5 ปีเนี่ยเวลาแขกหรือว่าผู้ใหญ่ใครมาปุ๊บกินข้าวคุยเสร็จปุ๊บไม่มีที่ไป แต่ตั้งแต่มีที่นี่ทุกคนก็มาเรื่อยๆนี่
ปัจจุบันความสัมพันธ์ระหว่างไทยและเมียนมาไม่ได้จำกัดแค่ด้านแรงงาน การค้าชายแดน แต่ได้พัฒนาไปสู่ความร่วมมือทางธุรกิจที่หลากหลายทำให้เศรษฐกิจในอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก และเมืองเมียวดีของเมียนมามีความคึกคักมากขึ้นสำหรับในรายงานพิเศษตอนสุดท้ายจะไปสำรวจความเห็นของนักลงทุนในอำเภอแม่สอด ในการทำเขตเศรษฐกิจพิเศษ รวมถึงจุดเด่นและจุดด้อยในการส่งเสริมการลงทุนกรกิจอินกองงามถ่ายภาพณปภัส จันุดม TNN 24 รายงาน